กองทัพบกไทยมีพื้นที่กองทัพกว้างขวาง ซึ่งลานบินคอนกรีตที่ขัดเงา คลังยานเกราะ และสนามปืนใหญ่ทอดยาวเป็นกิโลเมตร ภายใต้ขอบฟ้าสีทองอ่อน หมอกลอยปกคลุมทั่วทุ่งราวกับผ้าฝ้ายลอยตัว พันรอบหอเรดาร์ ชุดสื่อสาร และคลังเก็บยุทธภัณฑ์เชิงกลยุทธ์ แสงแรกของพระอาทิตย์สะท้อนบนเหล็กเสริมและเกราะคอมโพสิต เน้นให้เห็นภูมิประเทศที่ออกแบบมาสำหรับความแม่นยำ ความพร้อม และสงครามสมัยใหม่ อากาศเงียบสงัด เต็มไปด้วยความตื่นเต้น วันนี้เป็นวันสำคัญในการส่งมอบอาวุธ 4 ชนิดที่ทันสมัย และทรงพลังที่สุดในคลังอาวุธของกองทัพบกไทย สัญญาณการเริ่มต้นยุคใหม่ในการป้องกันประเทศ กล้องเคลื่อนไปยังการเคลื่อนขบวนคอนวอย แถวของรถบรรทุกขนาดหนักและยานเกราะเคลื่อนตัวในระเบียบตามเส้นทางคอนกรีต เครื่องยนต์ส่งเสียงฮัมในจังหวะที่ซิงโครไนภายใต้ผ้าคลุมป้องกันซ่อนอาวุธ 4 ชนิดที่แตกต่างกัน แต่ละระบบเป็นสุดยอดวิศวกรรม สัญลักษณ์ของความร้ายแรงและความคล่องตัวในสนามรบ กล้องโดรนติดตามการเคลื่อนที่จากหลายมุม มุมสูง มุมด้านข้างกว้าง และใกล้ชิดรถที่เคลื่อนตัวบนลาน ฝุ่นลอยขึ้นรอบยาง สร้างภาพที่ทรงพลัง แสงยามเช้าสะท้อนบนตัวถังและสายรัดการขนส่ง เน้นความแข็งแกร่งและทนทานของระบบเหล่านี้ ตัดภาพไปยังพื้นที่รับมอบ พื้นที่กว้างขวาง มีอาคารซ่อมบำรุง สถานีตรวจสอบและระบบดิจิทัล ติดตาม ทีมวิศวกรและช่างปืนใหญ่ ยืนพร้อม เครื่องแบบเรียบร้อย แววตาในแว่น AR สะท้อนข้อมูลสเปก ระบบหมายเลข serial ตารางซ่อมบำรุง และข้อมูล telemetry สด ทีมงานมืออาชีพสะท้อนประสบการณ์ การจัดการอุปกรณ์มูลค่าสูง รถคันแรกหยุด และแผงไฮดรอลิกยื่นออกมา เตรียมยกอาวุธระบบแรกลง เปิดเผยอาวุธระบบแรก ระบบยิงจรวดหลายลำกล้องระยะไกล เมนอาเรตสามารถยิงได้แม่นยำในระยะไกล ท่อยิงลายพรางเป็นประกายในแสงแดด แสดงระบบนำทางที่ทันสมัย และขาตั้งเสริม ช่างเทคนิคถอดผ้าคลุม สแกนลำกล้องด้วยระบบฮอโลกราฟิก เพื่อยืนยันความสมบูรณ์ในการใช้งาน ทหารตรวจสอบแขนเสริมไฮดรอลิก เฟืองปรับมุม และอิเล็กทรอนิกส์การยิง กล้องซูมใกล้จับภาพแผงควบคุม แสดงซอฟต์แวร์ควบคุมการยิงบนแท็บเล็ต พิกัดเป้าหมาย และ telemetry real time เปลี่ยนไปยังอาวุธระบบที่ 2 นี่กัดนะครับ นี่เปลี่ยนไปแพลตฟอร์มยิงขีปนาวุธป้องกันอากาศเคลื่อนที่ ท่อยิงตั้งตรงเหมือนผู้พิทักษ์เต็มไปด้วยขีปนาวุธนำวิถีเรดาร์สำหรับสกัดเป้าหมายทางอากาศ ช่างเทคนิคตรวจสอบระบบ ตรวจสอบการจัดแนวเรดาร์กลไกหมุนแท่นยิง และลิงก์ telemetry ของขีปนาวุธ โดรนโฉบเหนือหัว จับภาพความแม่นยำและขนาดของการปฏิบัติการ ต่อด้วยการจำลองการยิง แสดงระบบติดตามเป้าหมายอากาศความเร็วสูงหลายลำ และยิงสกัดอย่างรวดเร็ว แสดงความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศ เช่น โดรน เครื่องบินรบ และขีปนาวุธครู ตัดไปยังการส่งมอบระบบที่ 3 ปืนใหญ่ เคลื่อนที่ติดตั้งเองรุ่นใหม่ ป้อมปืนติดตั้งปืน 155 มม.
สามารถยิงแม่นยำและยิงระยะไกลได้ ยานเคลื่อนที่อย่างราบรื่นบนลาน คณะช่างเทคนิคปรับระบบควบคุมการยิง มอเตอร์หมุนป้อม และระบบจัดการแรงสะท้อน ทหารสาธิตการวางระบบอย่างรวดเร็ว ลดขาตั้ง โหลดกระสุน และปรับเล็งด้วย GPS การแสดงผล RR สอนเส้นวิถีบอลลิสติก และแผนที่ภูมิประเทศ แสดงโซนเป้าหมายที่คาดการและปรับค่าตามลม ความชื้น และความสูง ระบบปืนใหญ่ ระบบนี้ผสมผสานกำลังยิง ความคล่องตัว และเทคโนโลยีเล็งเป้า เปิดเผยอาวุธระบบที่ 4 เฮลิคอปเตอร์โจมตีล่องหน ตัวถังเคลือบ วัสดุดูดซับเรดาร์ ใบพัดออกแบบลดเสียงรบกวน ห้องนักบินติดตั้งหน้าจอมัลติฟังก์ชัน ระบบเล็ง และโมดูล สงครามอิเล็กทรอนิกส์ ทีมงานภาคพื้นตรวจสอบเครื่องยนต์เซ็นเซอร์ และแท่นติดอาวุธ นักบินขึ้นบิน โชว์การลอยตัว แสดงความคล่องตัวความมั่นคง และการตอบสนองกองแพนดูตัวถัง แสดงจุดติดตั้งขีปนาวุธ แท่นยิงจรวด และโมดูลเสริมเพื่อการลาดตระเวนหรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์เฮลิคอปเตอร์นี้ทำให้ชุดอาวุธ 4 ระบบครบสมบูรณ์ ผสมผสานความร้ายแรง ความเร็ว และความคล่องตัวในสนามรบ เปลี่ยนเป็นมอนทาการฝึกปฏิบัติทหารหมุนเวียน ระหว่างระบบฝึกซ้อม การโหลดและขนถ่ายจำลอง สถานการณ์ยิงจริง ผู้บังคับบัญชาตรวจสอบการยิง การเคลื่อนที่ และเส้นทางภัยจำลอง วิศวกรสาธิตการบำรุงรักษา การเปลี่ยนชิ้นส่วน และอัปเดตซอฟต์แวร์ การจำลองฮอโลกราฟ แสดงการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วย MLRS และปืนใหญ่ ร่วมมือการป้องกันอากาศประสานกับเฮลิคอปเตอร์ ทั้ง 4 ระบบเชื่อมต่อกับเครือข่าย สั่งการและควบคุม เรื่องราวเน้นความมุ่งมั่นของไทย ต่อความเป็นเลิศ ความแม่นยำ และความพร้อมใช้งาน ไปยังศูนย์วิจัย และพัฒนาวิศวกรตรวจสอบโมเดล 3 มิติของระบบทั้ง 4 ศึกษาการเสริมความแข็งแรง ชิ้นส่วนขับเคลื่อน อาวุธ และซอฟต์แวร์ ควบคุม วิศวกรจำลองแรงเค้น การจัดการแรงสะท้อนและความร้อน ทีมซอฟต์แวร์ปรับอัลกอริทึม ควบคุมการยิง เครือข่ายเป้าหมาย และระบบ telemetry เพื่อให้ระบบทั้งหมดเชื่อมต่อกับโครงสร้างพื้นฐานทางทหารไทยได้อย่างราบรื่น กล้องจับภาพจอแสดงผลข้อมูลจุดข้อมูล และสมรรถนะที่คาดการตัดไปการวางแผนยุทธศาสตร์ผู้บัญชาการระดับสูงตรวจสอบแผนการกระจายอาวุธ 4 ระบบไปยังหน่วยต่างๆ แผนที่เน้นพื้นที่ประจำหน่วย ตารางการฝึกและแผนฉุกเฉิน การประเมินภัยคุกคามและโลจิสติกถูกนำเสนอ เรื่องราวเน้นบทบาท 2 ด้านของอาวุธ การยับยั้งและความสามารถปฏิบัติการปกป้องความมั่นคงชาติ และลดความเสี่ยงการยกระดับความขัดแย้ง เปลี่ยนไปที่สนามฝึกกลางแจ้ง แต่ละระบบปฏิบัติการซ้อมภายใต้สภาพควบคุม จรวดยิงตรงเป้าขีปนาวุธ สกัดเป้าหมายอากาศ กระสุนปืนใหญ่โดนเป้า เฮลิคอปเตอร์บินซ้อมโจมตี โดรนจับภาพอากาศมุมกว้าง การตื่นฝุ่นจากแรงลม ใบจรวดและลำกล้องกระจายทั่วทุ่งทหาร วิศวกร และช่างเทคนิคบันทึกข้อมูล ปรับปรุงขั้นตอนการใช้งาน ปิดท้ายด้วยภาพพระอาทิตย์ตกสวยงาม ระบบอาวุธ 4 ระบบตั้งเด่นชัดเป็นเงา ทหารเดินตรวจสอบบันทึกข้อมูล และเตรียมจัดเก็บโดรนโฉบสูง เผยขนาด ความแม่นยำ และความทันสมัยของกองทัพบกไทย กล้องค่อยๆขึ้นสูง ให้ความรู้สึกถึงความสำเร็จด้านเทคโนโลยี ความพร้อมปฏิบัติการ และการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ สะท้อนท้ายเนี่ย อาวุธ 4 ระบบนี้มากกว่าเพียงอานุภาพ พวกมันสะท้อนความมุ่งมั่นของไทยต่อการปรับปรุงกองทัพ การบูรณาการเทคโนโลยี การฝึกอบรม และการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ วิศวกร นักบิน ทหาร และผู้บังคับบัญชาภูมิใจ ในการยกระดับกองทัพบกไทย สู่มาตรฐานระดับโลก กองทัพบกไทยไม่เพียงแค่จัดหาอาวุธขั้นสูง แต่ยังแสดงความสามารถในการใช้งาน บำรุงรักษา และบูรณาการอย่างรับผิดชอบ เพื่อความมั่นคงของชาติในระยะยาว ขบวนรถบรรทุกหนักและยานเกราะเคลื่อนเข้าพื้นที่รับมอบอย่างเป็นระเบียบ ภายใต้ผ้าคลุมสีพรางซ่อน 4 ระบบอาวุธที่แตกต่างกัน แต่ละระบบสะท้อนถึงเทคโนโลยีขั้นสูง ความร้ายแรง และความคล่องตัวในสนามรบ โดรนติดตามการเคลื่อนที่จากมุมสูงและมุมใกล้ เผยให้เห็นความทุ่มเทของทีมงานช่างและวิศวกรที่ตรวจสอบระบบด้วยความแม่นยำ ทั้งระบบไฮดรอลิก การจัดวางอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และการบูรณาการซอฟต์แวร์ ระบบแรกคือ MLS หรือระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง ระยะไกลพร้อมระบบนำวิถีทันสมัย ขาตั้งเสริมแข็งแรง และท่อยิงลายพราง ทีมช่างเทคนิคตรวจสอบทุกลำกล้อง และระบบส่งข้อมูลเพื่อยืนยันความพร้อมใช้งานจริง ระบบที่ 2 เป็นแพลตฟอร์ม ยิงขีปนาวุธป้องกันอากาศ เคลื่อนที่ท่อยิงตั้งตรงเหมือนผู้พิทักษ์คอยสกัดเป้าหมายทางอากาศ ทีมงานตรวจสอบระบบหมุนของแท่นยิง การจัดแนวเรดาร์และลิงก์โทเลเมตรี กล้องโดรนจับภาพคณะระบบจำลองการสกัดเป้าหมาย แสดงความสามารถในการป้องกันภัย จากเครื่องบินรบโดรนหรือขีปนาวุธความเร็วสูง ระบบที่ 3 คือปืนใหญ่เคลื่อนที่ติดตั้งเองรุ่นใหม่ ป้อมปืน 155 มม พร้อมระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลและ GPS สาธิตการตั้งระบบโหลดกระสุนและปรับเล็ง ทีมงานใช้ AR แสดงวิถีบอลิสติก แผนที่ภูมิประเทศ และปัจจัยด้านสภาพอากาศ เพื่อให้เห็นความแม่นยำสูงสุดของปืนใหญ่